สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันสักหน่อยนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการนะครับ ตอนนี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับก็ยังเดินหน้าโอนเงินสดให้กับกลุ่มที่ตกหล่นนะครับที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างต่อเนื่องนะครับโดยนะครับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินก็คือผู้พิการที่ยังไม่ได้ทำการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการนะครับหรือยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวคนพิการให้เสร็จสมบูรณ์นะครับรวมไปถึงผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับรอบการโอนรอบเก็บตกนะครับกลุ่มเปราะบางมีดังนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ด ครั้งที่สองวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ด ครั้งที่สามวันที่สิบเก้าธันวาคมหกเจ็ดนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะเป็นการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบเก็บตกครั้งที่สองนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับให้ทำการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องรีบผูกพร้อมเพย์โดยด่วนนะครับหรือนะครับท่านไม่แน่ใจว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้อยู่หรือไม่นะครับ ให้ท่านนะครับเข้าไปที่แอปธนาคารของท่านนะครับแล้วหาเมนูนะครับที่ชื่อว่าพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ทำการเช็คได้เลยนะครับว่าเราได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้อยู่หรือไม่นะครับถ้าผูกเอาไว้นะครับเดี๋ยวระบบมันก็จะแจ้งขึ้นมาเองนะครับ หรือนะครับจะใช้วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนในครอบครัวนะครับคนสนิทอะไรก็แล้วแต่นะครับโอนเงินเล็กๆน้อยๆนะครับไปทางพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับถ้ายังสามารถโอนเงินได้นะครับนั่นแปลว่าเราได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้อยู่นะครับ สำหรับคนพิการนะครับให้ท่านนะครับไปต่ออายุบัตรคนพิการของท่านให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ท่านรอรับเงินรอบเก็บตกครั้งที่สองนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องพร้อมเพย์อยู่นะครับหรือไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ท่านนะครับกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวทาง ไอ ที มีประโยชน์นะครับจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ